I love you, kitchen gun!
ยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมตุยันตุนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังสังฆานุภาเวนะวินาสเม ตุ